สวัสดีครับ เมนูง่ายๆสไตล์ชาวคอนโด วันนี้จะมาแชร์วิธีการทำข้าวผัดแหนมไว้ทานกันนะครับ ใส่น้ำมันลงไปนะครับ สองช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็กระเทียมสำเร็จรูปลงไปนะครับ พอน้ำมันร้อนนะครับ ใส่ไข่ลงไปนะครับ สองฟองนะครับ ไข่เซ็ตตัวนิดหนึ่งแล้วก็ใส่แหนมลงไปนะครับ วันนี้ใช้แหนมร้อยกรัมนะครับ ผัดแหนมสักสามสิบวินาทีนะครับ พอน้ำมันเริ่มออกก็ใส่ข้าวลงไปเลยนะครับ วันนี้ใช้ข้าวหนึ่งจานใหญ่ที่เหลือนะครับ แล้วก็ผัดนะครับ ผงปรุงรสเล็กน้อยนะครับ น้ำตาลครับ ซอสปรุงรสนะครับ หอมใหญ่ครึ่งลูกนะครับ ก็ผัดต่อไปนะครับ ผัดสักสองนาทีนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ